ในยุค New Normal ระบบ Conference ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำงาน หลายคนที่ไม่มีประสบการณ์มักเข้าใจผิดว่า ห้องประชุมทางไกลที่ดีคือห้องประชุมที่ได้ยินเสียงดังและภาพชัดเพียงด้านเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะ ประสบการณ์การประชุมทางไกลที่ดี และสำคัญนั้นคือ คุณภาพของภาพและเสียงทางฝั่ง far end หรือผู้ที่จอยเข้ามาในการประชุมนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณภาพของเสียงฟังไม่รู้เรื่อง ภาพมองเห็นผู้เข้าร่วมประชุมไม่ชัด ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการประชุมนั้นลดลงได้ ท้ายที่สุดแล้วตัวของเราเองก็ต้องเดินทางไปประชุมแบบ onsite ทำให้เสียเวลาและเสียค่าใช้จ่าย เพิ่มต้นทุนในการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วย ด้วยประสบการณ์ทำงานกว่า 16 ปี และจาก feedback ของลูกค้าเรามากกว่า 5,000 ราย ในฐานะของผู้นำซูมเข้ามาในประเทศไทย เราจึงคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพและตอบโจทย์การทำงานแบบไฮบริดที่มีผู้คนถามถึงมากที่สุด เราจะทำการทดสอบการประชุมระหว่าง Neat Bar Pro และ LogitechRallyBar ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็น All-in-One Conference ที่สามารถรันระบบ Zoom Room ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง PC หรือโน้ตบุ๊กเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการวางตัวของ LogitechRallyBar และ Neat Bar Pro เอาไว้ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ อยู่ในห้องประชุมที่มีขนาดความยาวอยู่ประมาณ 4 เมตรนะคะ แล้วก็ผนังฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผนังปูนที่บุด้วยไม้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นกระจกนะคะ พื้นเป็นพื้นพรมนะคะ อันนี้คือการรับเสียง เราจะมาทดลองในเรื่องของระบบภาพและเสียงทางฝั่ง Far End กันนะคะ อันนี้คือภาพที่เราอยู่ในห้องของ Zoom Room นะคะ เรามาดูกันที่เรื่องของมุมกล้องกันก่อนค่ะว่าทั้ง LogitechRallyBar และ Neat Bar Pro เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ เราจะเริ่มไปที่ในโหมดของ Manual และ Zoom Out ออกนะคะ จนสุดมาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอเค อันนี้คือการ zoom out ออกจนสุดของทั้งกล้องทั้งสองตัวแล้วนะคะ ซึ่งตัวของ LogitechRallyBar ค่ะ จะมีความคมชัดอยู่ในระดับ 4K นะคะ มีกล้องมุมกล้องที่กว้างได้ถึง 90 องศานะคะ ส่วนตัวของ Neat Bar Pro เนี่ยมาพร้อมกับความคมชัดระดับ 50 ล้านพิกเซลนะคะ มุมกล้องได้ถึง 113 องศาด้วยกันนะคะ ถ้าเราจะทำการซูมค่ะ ตัวของ Rally Bar นะคะทำการซูมได้สูงสุดถึง 15 เท่านะคะ ส่วน Neat Bar Pro เนี่ยทำการซูมได้สูงสุดถึง 16 เท่าด้วยกันนะคะ เรามาดูการซูมของทั้งสองตัวนี้กันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือระดับการซูมภาพแบบสูงสุดของกล้องทั้งสองตัวนะคะ เอาละค่ะ นอกเหนือจากการซูมแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาดูในโหมดต่างๆกันนะคะ เริ่มจากโหมดแรกก็คือ Auto Framing โอเค งั้นขอให้ทุกคนนั่งนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะลอง ยืนแล้วก็พูด โอเคค่ะ อันนี้คือโหมด Auto Framing ของกล้องทั้งสองตัวนะคะ ทดสอบเสียงระยะใกล้ไกลในระดับการพูดเดียวกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบการพูดพร้อมกันบน Neat Bar Pro
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12
ไก่กอไก่คอควายหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11
ทดสอบการพูดพร้อมกันบน LogitechRallyBar ค่ะ
ไก่คอควายควาย
ไก่ สองสาม 4 5 6
หกเจ็ดแปด 9
นี่การพูดพร้อมกันบน LogitechRallyBar ค่ะ เอาละค่ะ ในเมื่อห้องมีเสียงก้องและมีขนาดใหญ่แล้ว เราลองมาทดสอบกันว่า ภาพและเสียงในห้องที่มีเสียงก้องจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือภาพและเสียงจาก LogitechRallyBar ในโหมด Auto Framing ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เรามาทดสอบทั้งระบบภาพและเสียงของห้องที่มีขนาดใหญ่และมีเสียงก้องในโหมดของ Auto Framing กันค่ะ ว่าภาพและเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือ Neat Bar Pro ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และนี่คือการทดสอบประสิทธิภาพของ Logitech Rally Bar และ Neat Bar Pro สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1605 หรือ www.onetoall.com